บทที่สิถึงสิชะยาสนากตาพุทธาเชตวามาลังสวาหนังจัตุสัจจาปะพังระสังเยวิปิวิงสุณราสภาตันหังกร,ราธโยพุทธาอัธวีสตินากยาสเพปฏิทิตาไมหังมัทธกีเตมุนิสรลาศีเส ปฏิทิโตไมหังพุตุรมโมทะวิโลจเนสังโฆปฏิทิโตไมหังอุเรสภพคุณากลโลหะเทยะมีอนุอนุรุโธสารีปุตตจักขิเนควนทันยูปิทิถาติภิภพาคัสมิงโมคลาโนจะวามากีทักขีเนสาวณีไมหังอาสุงอานาโมโมัตราหูโลกัสโปูจะณะมา มาหานามูอุปาสูงวามะโสตะเกเวเกสโตปะทิภาคสมิงสุริโยวะปะพังกะโลนิสินโนสิริสัมปันโนโสพิโตมิมุนิปุงเขาโวกุมารกัสโปเทโรมหินสิกิตะวารโยโสไมหังวทฒเนนิจันินนิจ,จังปฏิฐาสิคุณากะโล ปุโูอังคุลิมาโลจะอุปาลีนันทศีวลีเทลาปัจะอิเมชะตานาลาเตติลกาวามะเซสาสิติมหาเทลาวิชิตาชินะสาวกาเอเซสิติมหาเทลาชิตะวันโตชินุรสาชาลันตาชิละเตเชนะอังคะมังเคสุ <c oughs> สันธิตาลัตนาอุปโตา อาสิทัคีเนเมตะสุตกังทะชังคังปัจฉตูอาสิวามีอังคุลิมาละกังคันธโมละปะลินตันจะอา,อา,านาฐานะพิยะสุตกังอากาเสชะทะทันชะทะนังอาสิเศสาปาการะสันธิตาชินานาวา ระสังยุตตาสัตตปปสัตตาปการะลังกตาวาตาปิตาหะสัญชาตาพาหิตพาหิรัตวัดชัต,ตุปัทวาอะเสสาวินายังยันตุอนันตชินะตชะสาวะสะโตมี สกิจเจนะสตาสัมพุทธปัญชะเลชินะปัญชะมาชัชชิวิหารันติวิหารันตังมหิตะเลสัทธาปาเรนตุมังสัพเพติมาหาปะมหาปุริสาสภาอิตทวะมันโตสุขโตลกุ สุลโคชินานุภาเวนะชิตุปทโวธรรมานุภาเวนะชิตาลิสังโคสังฆานุภาเวนะชิตันตรายูสัธัมมังนุภาวะปาลิโตจารามิชินะปัญชะเลติพาหลัาุงสัตหัทตสหัตสะมะพินิม,มิตะสาวุธันตังขีไม่คลัง อุทิตโคโระสะเสนมาลังธานาธิธรรม,มวิชินาพิตาวามุนินโทตันเตชะสาภาวตุเตชายะมังคลาน,นาินาราติเรกะมะพิยุชิตะสะพลิงโคลัมปะนาวะนาละวกะกามะขะมะทัตทะยักขังขันตีสุทันตะวิชินาชิตวามุนินโท ตันเตชัสาภวตุเตชะยะมังคลานินาคาคนาลาคิลิงชะชวะลังอติมัะภูตังทาวคิจักกะมเะสนีสุทารุนันตังเตเมตตมุเพกะวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชาสาภระวตุเตชะยะมังคลานิอุตกิตตะคัดขะมะหิทัต หัตถะสุทาลุนันตังทาวันติโยชนะปาทางคุรลมาละวันตังอิทีพิสังขตมะมโนชิตวามุนินโทตันเตชาสภาวะตูเตเชยะมังคลานิกัตวานะกัตทะมุทารลังอิวะคัพินิยาจินยยะทุทะวจนังชนะกายะมัตเชสันเตตะโสมวิทินาชิตวามุนินโท ตันเตชสาภวตุเตชยามังคลานิสัจจังวิหายะมติสัจกะวาเทเกตุงวาทาพิโรปปิตะมนังอะติอันทะพูตังปัญญาปฏิปชะโลเชตวามุนินโธตันเตชสาภวตุเตชยมังคลานินันโทปันทะปุขะชังบิพุทังมหิทังปุเตนะเทระ ผูชิชะเคนะทัามาปยันโตอิธูปะเทสะมิจินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาวันตุพรวัตุเตชะยะมังคลานิทุกขาหะทิถิผู้ชะเคนะสุทันท้าหัดทางพมมังวิสุทธิชุติมิทิภะกาศทิกานังยานา คธเนะวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาวะวัตุเตชะยะมังคลานิเอตาปิพุทธ,ธาชะยะมังคละอัฏฐคาถาโย ο, วาจานโนทินะทินีสารเตมะตันทีหิตาวาณน,นกะวิวิธานิจุปัฏฐานิโมขังสุขงังอิทิฆะเมยะนโรสะปัญโยมหาการุณามหา รุกาลุนิโกนาถูหิตายะสัพพานิปานินังปูเรตวา,ารามีสัพพะปตูสัมโพธิมุตตะมังเอเตนะสัจวเชนะอุตุเตชยะมังคลังชานตูปุริยามูเรสกยานังนันทิวัฒโนเอวังตะวงังวิชาโยโหติชยัตสุชยะมังคลีอปราชิตะ ปัลลังเกสีเสปะทาวิโปคะเลอภิสีเกซัมสัพพะพุทธานังอัคคปัตโตปโมทติสุนัขตังสุมังคลังสุปภาตังสุหุทิตังสุขโนสุมุหุโตจะสุยิถังพระรหัมมะจาริสุปทะกีนังกายกรมมังวาจากัมมังปะทักีนังปะทักีนังมนกรมมังปะทินี ปนิทีเตปะทกขินาปะทกขินานิกัตวานะละพันตเตปะทกคินีพระวตุสัพพะมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพะพุทธานุภาเวนะสัทธาสุธีภะวันตุเตพระวตุสัพพะมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพะธรรมานุภาเวนะสัทธาสุธีภะวันตุเตภาะวตุสัพพะมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพะสังคานุภาเวนะ สทา,าสถีพระวันตุเตยาเทวตาสันติวิหาราวาสินีทูปีขะเรภูทิขะเรตะหิงตะหิงตาธรรมทานีนะพระวันเตปูชิตาสสทิงกะโรนเตทะวิหาระมันทะเลทีราจะมัชาเนวกาจะพิขะโอสามาสารามิกา,า,นาธนปฏิอุปอุปาสากาคามาจะเทสา นิคมาจะอิสลาสัปานะปูตาสุขิตาพระวันตุเตชาลาชาลาผู้ชายเยปิจากอันทะสัมภวาสังเสะชาตาอัตาโวปูปปาติกานินยานิกังธรรมะวลังปะทิปะทิจะเตสับเพปิทุทุกขัสสะกะโลนตุสังขยัง <c oughs> ท,า <c oughs> ทาตุจิรังสตังธรรมโม ธรรมัทลาจะบุคลาสังโคูโหตุสมัโควะอัตายะจะหิตายะจะอามีรักขันตุสัมรรโมสัมเพปีธรรมจาริโนวุตติงสัมปานุเนยามะธรรมมีอริยะวะป,ปะเวทิเตปะสันนาหูตุสเพนิปานิโนพุทธศาส,าสนาธรรมสัมมาทารังปะเวทฉันตกาลีทีวปวัตสตุ มุติกาวายะสัทธานังสมิทังเนตุเมธนิงมาตาปิตาจะอัตตะระชังนิจังลักขันติปุตตะกังที่เอวังธรรมีนาราชาโนปะชังลักขันตุสัพพะทาทุกขปัตตาจานินทุกขาพยาปัตตาจานิพยาโสกปัตตาจานิโสกโหตุสภพปีปานิโนเอตาวะ ตาจะอัมหิสัพพตังบุญยะสัมปทังสัพเพริวาตนุโทมันตุสัพพสัมปติสิทิยาทานังสะทังทานังทะทันตุสัทธายะสีสังลักขันตุสัพพทาสัพพทาพระวานาภิกขะภิกระตาโหตุคัดฉันตุเทวตาคตาสัพเพพุทธาพระลปตา ปจเจขานั้นจะยังพระลังอรหันตานังจะเตชีนะรักขังพันธามิสภพพโสโหนตุสัพพังสุมาฆลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะโสติโหตุนิรันตะลังสาธุด้วยอนุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอนุภาพแห่งความเพียนและอนุภาพแห่งการบูชาพระรตนไตยด้วยการสวดสา ด้วยการสารยายบทสวนมูลพาสูตรพระปริตและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้าพ้นทุกภัยดังปวงสดร็จทั้งทางโลกและทางธรรมขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงอนุโมทนาในการสวดสารยายมต์และธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาบุญแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่วัตถุมงคลพระปิตายอดสิฐีเดยนยอดสิถีเรียนไว้คู่หกแปดตลอดจนวัตถุมงคลทางปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้นให้เปลี่ยมด้วยอนุภาพแห่งพระปริต ทรงสำเร็จสักสีทุกประการเดินสาธุ